สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะปามารู้จักกับการแกงบะน้ำแก้วเหลือง ใส่หมูสามชั้นเนาะ อันนี้คือหมูสามชั้นที่หั่นเตรียมไว้แล้วครับ สามชั้นแน่นๆ เราก็มาเริ่มทำพริกแกงกันเลย ใส่เกลือลงไป ตามด้วยเม็ดผักป้อม แล้วก็พริกแห้งครับ ใส่ตามใจชอบ เผ็ดบ่เผ็ดก็ตามภาพเลย แล้วก็ต่อไปเป็นกระเทียมฮะ ใส่เข้าไป ตามด้วยจะไคร้ครับ อันนี้คือหั่นเตรียมไว้แล้วนิดนึง พริกแกงก็จะมีประมาณนี้ฮะ แล้วต่อไปก็เป็นหอมแดงฮะ เราก็ใส่หอมแดงลงไป หอมแดงนี่มันจะเยียะหื้อพริกแกงหวานขึ้นมาให้มันน้อยหนึ่งฮะ ต่อไปเราก็ตำเลยครับ ตำเข้าไป ตำ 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 ให้มันละเอียดตามใจชอบของเรา ละเอียดแล้วไปหน่อย เราก็ใส่กะปิ กะปินี่สั่งมาจากใต้ก่อนนะ ว่าแล้วต่อไปก็ตามด้วยน้ำป๋าห้าครับ ฝาสีชมพู เหมาะกับคนเนี่ยนี่แหละฮะ หน้าตาหวานๆ เราก็ต่อไปเราก็เขาฮ้องอย่างนูดนิ่นเนาะ นูดนิ่นก็นิน นูดนิ่น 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 พริกแกงมันเข้ากัน กะปิน้ำห้ามันเข้ากัน ให้มันนัวๆ ความมันความหอมของพริกแกงมันก็จะโดดขึ้นมา นี่ขึ้นมา เราก็ได้พริกแกงเสร็จสรรพเรียบร้อย สีงามขนาด ได้เลยอะ สีหอมสดๆ หลังจากนี้เราก็มาคั่วพริกกันเลยครับ ดูภาพกันไปยาวๆเลยเนาะ คั่วพริก คือความจริงกลิ่นมันหอมมากเลยนะ หอมแบบสดๆเลยอะ หอมแบบพริกแกงแบบหอมอะ ดูไปยาวๆเนาะ คั่วได้สักพัก เราก็ใส่จิ๊นหมูที่เราหั่นไว้ลงไป คั่วให้หมูมันฮัดตั๋ว ให้มันสุก ให้มันหอมเนาะ คั่วให้พริกแกงมันหอมขึ้น คือความจริงที่เห็นตอนเนี้ยฮะ พริกแกงมันหอมมากเลยนะ หอมแบบหอมมาก เราก็คั่วไปเรื่อยๆครับ คั่วให้พริกแกงมันเริ่มไหม้ หมูมันเริ่มฮัดตั๋ว ให้กลิ่นมันหอมๆ ผ่อเขาไปยาวๆเลยเนาะ อันนี้จะเมินหน่อย หอม หอมมากๆ สักพักหนึ่ง เราก็เติมน้ำลงไปครับ อันนี้น่าจะเติมน้ำประมาณขวดนึง ตามด้วยรสดีครับผม ใส่น้ำปลาไปหน้อย ซีอิ๊วขาวเหยาะๆ ลงไปครับ ฮะ ตามด้วยจะไคร้ตี้เฮาซอยใส่เป๋นแว่นๆ นะฮะ น้ำแก๋งเดือดบุดๆๆ เฮาก็ใส่บ่าน้ำแก้วเหลืองครับผม อันนี้คือบ่ได้หั่นชิ้นน้อยเนาะ เฮาหั่นชิ้นมันแบบใหญ่ขึ้นมานิดนึง เพราะว่าบ่าน้ำแก๋ง เพราะว่าบ่าน้ำแก้วครับ เวลาเฮาแก๋งไปมันจะหวานเนาะ มันจะแหลว อันนี้เฮาก็รอหื้อน้ำแก๋งมันเดือดสักพักนึ่ง คือเวลาแก๋งอะ บ่ชอบกิ๋นอย่างตี้มันแหลวๆ นะฮะ ชอบกิ๋นตี้มันแบบว่า เวลาเฮาขบมันจะได้แบบเท็กเจอร์ของมันจะแบบว่า งึดงึดงึด กรุบกรุบกรอบกรอบหน่อย เนี่ยฮะ น้ำแก๋งแดง ขุ่นเหมาะ เหมาะขนาดเลย ฮะ เดี๋ยวรอสักพักครับ หื้อน้ำแก๋งมันเดือด ดูมันไปยาวๆ เลย สีน่ากิ๋น ระหว่างตี้รอน้ำแก๋งเดือด เฮามาเก็บใบกำก่อเนาะ เลือกตี้มันมียอดน้อยๆ ดอกน้อยๆ นึ่งนะฮะ มันจะทำหื้อมันมีกลิ่นฉุน กลิ่นหอม เนี่ย เด็ด นี่กำก่อก็ปลูกแถวๆ ข้างบ้านนะครับ จะบอกปลูกก็บ่ใจ้ เพราะมันขึ้นคนเดียว เฮาก็เด็ดเอายอดตี้มันอ่อนๆ มีดอกอ่อนน้อยๆ ฮะ เฮาก็เด็ดไป เด็ดเสร็จแล้วฮะ เฮาก็เอามาล้างหน่อย ล้างไปเลย กำก่อกลิ่นมันจะหอมนะครับ หอมแบบ หอมแบบสำหรับคนตี้ชอบเนาะ แก๋งใส่หน่อส้มอย่างเงี้ยครับ เปิงก็ดีขนาดอะ หลังจากตี้เฮารอมาสักพักละ หื้อแก๋งมันเดือดฮะ นี่ เห็นไหม แก๋งเริ่มเดือดแล้วครับ รอแหมสักพักนึ่ง หื้อบ่าน้ำแก้วมันสุกขึ้นมาแหมหน่อย เพราะว่าบ่าน้ำแก้วมันจะอมความฮ้อนอยู่ครับ เวลาเฮาปิดแก๊สแล้ว ความฮ้อนของบ่าน้ำแก้วฮะ มันยังอยู่อยู่ เฮาก็ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ สุก ค่อยๆ ล่านไปอี้แน่ เฮาก็ปล่อยหื้อมันอยู่จะอั้นนะฮะ ผ่อกั๋นไปยาวๆ เลย นี่ หอมมากมากเลย น้ำเดือดปุดๆ เลย หมูสามชั้นลอยเป๋นชั้นๆ เลย เวลาเฮากิ๋นเฮาคบใส่จะไคร้ตี้เฮาซอยใส่เป๋นแว่นๆ นะครับ มันจะเปิงกั๋นขนาดเลย เนี่ย พอมันใก้สุกแล้ว เฮาก็ใส่ใบกำก่อลงไปครับ เนี่ย กลิ่นมันก็จะออกมาเลย ใบกำก่อหอมฉุย น่ากิ๋นขนาดครับ ใส่ไปสักพักนึ่งสักกำ เฮาก็รอหื้อใบกำก่อมันสลบ แต่เฮาบ่รอหื้อมันต๋ายนะ ใบมันจะบ่เขียวฮะ หื้อมันสลบสักกำ เฮาก็ปิดแก๊สครับ น่ากิ๋นขนาด นี่ บ่าน้ำแก้วเหลืองครับ บ่อยากจะบอกว่ามันน่ากิ๋นมาก ภาพจริงๆ นี่คือแบบหอมมากเลยนะครับ หอมแบบซอสๆ เลยอะ หอมใบกำก่อ หอมจะไคร้ มาดูผลงานกั๋นเลย เห็นไหมครับ น่ากิ๋นขนาดฮะ จบแล้วครับ ด้วยเมนูแก๋งบ่าน้ำแก้วเหลืองใส่หมูสามชั้น แก๋งแบบบ้านๆ เมืองๆ สไตล์คนเมืองเลยเนาะ ผมชอบ